สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เอามาชมตัวนิสสัน Navara ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับผม ใส่เป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด กว้าง แปด นิ้วครึ่งออฟยี่สิบนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นยาง สอง ห้าห้า ห้าห้า นะครับ อ่ะเรามาต่อกันนะครับ ตัวนี้ล้อจะล้นนิดนึงนะครับผมจะเป็นสเปคกรอบ แปดนิ้วครึ่งออฟยี่สิบนะ เป็น TE สามเจ็ด ก้านแบนนะครับแล้วด้วยยาง สองห้าห้า ห้าห้า นะครับ เดิมๆสนิทเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ ไม่ได้โหลดนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ ผมจะเอานิ้วมือสอดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ห้านิ้วมือกับอีก สี่ แปดนิ้วนะครับ อยู่ประมาณแปดนิ้วมือผมนะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วมือนะครับ ด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหน้าก่อน สูงมากนะ ล้อยางห้าห้านะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ระยะเดิม ตอนนี้บรรทุกล้อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อเดิมนะ อุ้ย ก็ประมาณเก้านิ้วได้นะข้างหลังนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้บรรทุกล้อด้วยก็อยู่ประมาณเก้านิ้วได้นะครับ ความสูงเดิมนะครับ ใช้งานได้สบายนะอย่างนี้ บรรทุกได้เลยนะครับ ล้อหลังก็จะล้นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแปดนิ้วครึ่งออฟยี่สิบนะครับ เป็นลาย TE สามเจ็ด ก้านเรียบนะครับ มิติก็จะสวยมากนะ กับก้านตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูล้ออีกทีแล้วกันนะ ให้ดูรอบคันคันนี้ก่อนนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ล้อยางใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับ ใกล้ๆเลย มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็น TE สามเจ็ด E band นะครับ หรือว่าก้านเรียบนะครับ เป็นตัวสีน้ำตาลหยอดแดงนะครับ เป็นงาน เวลนะครับ วิว วิวมั้งน่าจะชื่อว่างานวิวนะครับผม ก้านเรียบนะ ก้านเรียบคืออะไร ก้านเรียบคือตรงนี้มันเรียบลงมานะครับ ตรงนี้มันเรียบลงมานะครับหน้าก้านมันเรียบนะครับ ตัวนี้มีสีเป็นสียิงทรายแบบ แบบโคตรทรายเลยอะ ทรายแบบสวยเลยนะทรายละเอียดมากๆเอ้ยทรายแบบหยาบนิดๆละเอียดหน่อยๆงงดิ สำคัญคือมีฝากลางให้นะครับ เป็นตัวสติกเออเป็นตัวยิงทรายเอ้ยเลเซอร์นะครับผมงานวิวนะครับ ตัวขอบจะเป็นขอบไดเข้มนะครับ ความลึกอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะ รัดด้วยยาง Wideway นะครับ Wideway นะครับ ดอกยางจะเป็นปลาหมึกเลยนะครับ เป็นลายปลาหมึกเลยนะครับ ยางจะอมนะครับ เพราะว่าล้อกว้างแค่แปดนิ้วครึ่งเองนะครับ ยางจะอมมากๆเลยนะครับ เป็นยางสองห้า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 นะครับ อมแบบ เอ้ย เป็นสอง ยางเป็นสองห้าห้าห้าสิบนะครับ มันจะอมประมาณนี้นะครับ อมสวยอะ่ะ ขอ ขอพูดผิดเรื่องยางนะครับ เป็นสองห้าห้าห้าสิบนะครับ ยางหนาอยู่นะ สองห้าห้าสิบหนาอยู่นะ ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวไปส่งรถกันต่อนะครับ โอเคนะครับ เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองหา ล้อยางแนวนี้อยู่สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวยมากนะครับ กับยาง สองห้าห้าห้าสิบ นะครับ สวัสดีครับ